โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมคนเดิมนะครับ ก็วันนี้จะมาจับใหม่นะครับ เนื่องจากคราวที่แล้วนะครับ ไม่มีคนทักมาเลยครับ มีอยู่คนเดียวครับ คนเดียวรู้สึกว่าจะเป็น ภูมิเกมเมอร์ครับ ทักมาคนเดียว คนอื่นไม่ได้ทักเลยครับ ก็สละสิทธิ์ไปสองคนนะครับ ไม่ต้องเสียใจครับว่าทำไมไม่ได้ครับสะเพร่าเองครับ ก็ จะมาจับ อีกสองคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวดมนต์สามสามจบ จบละ ทุยไม่ใช่เหรอ จับเลยครับ สามสองหนึ่งอึ๊บ F คุง F นะครับบ๊ายบาย ทุย คนต่อไปนะครับ ชื่อ ลีโอซาทีวีนะครับ ก็สองคนนี้นะครับ ก็เป็นผู้โชคดีของเรา นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe and share นะครับ บ๊ายบายครับ